ไต่ปลานำบ่าวก่องก๋อยครับผม เอาสมวกตักเอาครับผม สมวกบ่าวก่องก๋อย ได้หลายเติบครับผม ตอนสักบ่ได้สักให้เบิ่งเลยพี่น้อง ผมจับกล้องข้างขวาบาด จับกล้องข้างซ้ายเพิ่นบังกล้องบาด บ่ พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม หาไต่ปลาในนาพี่น้อง มาหากินหาอยากเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีบ่าวก่องก๋อยสู่ผู้สู่คนครับผม ไปมาหากินหาอยากเหมือนเดิมคือเก่าครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง บ่าวก่องก๋อยก็มาหากินอยู่ไฮ่นาเจ้าของพี่น้อง หากินไสบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวก่องก๋อยคนติดไฮ่ติดนา อยู่กับไฮ่กับนา อยู่กับป่ากับดง นี่มันขึ้นจากปะอ่าวนี่พี่น้อง มาดีครับ หากินหาอยู่กับบ่าวก่องก๋อยครับผม บางแน่ล่ะ ปลาสาบ่าวก่องก๋อย ใส่มองกินเรื่อยพี่น้องเอ้ย หลายเติบพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ ปลาถึงวันเลยพี่น้อง มีแต่ปลาช่อน ปลาหมอก็มีครับผม ปลามันขึ้นครับผม ผมก็เลยสักเอา นี่ครับผม ก็บ่เห็นถนัดชัดเจนปานใดเด้อพี่น้องเด้อ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือสมวกครับผมนี่ บ่าวก้อยสิเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สิได้เอาเมือเอียบอยู่เฮือนพี่น้อง ยามมันเดิก บ่าวก้อยสิได้เอาสมวกไว้นาก่อนพี่น้องเอ้ย ไว้บ่ดีบ่ได้ โจรหลายพี่น้อง บ้านบ่าวก่องก๋อยก็โจรหลาย โอ้ เถียงบ่าวก้อยกูบ่ได้ เอาส่ำนี้เด้อครับ ไปลุ้นกันอยู่เฮือนอยู่ซานครับผม